บนผืนน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้นะครับก็คือโตนเลสาบ ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับและบนผืนน้ำแห่งนี้ก็มีทั้งชาวกัมพูชา และชาวกัมพูชาเชื้อสายเวียดนามอาศัยอยู่บนบ้านแพและวิถีชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ ทะเลสาบน้ำจืดโตนเลสาบในจังหวัดเสียมราฐของกัมพูชา มีพื้นที่ประมาณ 7,500 ตารางกิโลเมตร ความลึกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 10 เมตร และเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำจะท่วมพื้นที่บริเวณโดยรอบ ทำให้โตนเลสาบขยายตัวออกกว้างมากถึง 6 เท่า ทั้งนี้โตนเลสาบเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยความสำคัญของทะเลสาบน้ำจืดแห่งนี้ คือการเป็นผืนน้ำแห่งชีวิต เป็นบ่ออนุบาลปลา ซึ่งประกอบไปด้วยชีวิตของสัตว์น้ำน้อยใหญ่ โดยเฉพาะปลาที่มีมากกว่า 200 ชนิด และชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนบ้านแพ ซึ่งมีทั้งชาวกัมพูชา และชาวกัมพูชาเชื้อสายเวียดนาม และแน่นอนว่าการยังชีพของพวกเขาเหล่านี้ คือการประมงแบบดั้งเดิม เช่นการใช้เบ็ดตกปลา การทอดแห รวมทั้งการวางตะข่ายดักปลา
បាទខ្ញុំតាំងពី79មកខ្ញុំរស់នៅនេះរកត្រីនេះតាំងពីដឹងត្រីមករហូតប៉ុន្តែត្រីសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះវាចុះខ្សោយវាអត់ទេទៅអន់យើងទៅអន់ប្រហែលជា2ឆ្នាំឆ្នាំនេះ2ឆ្នាំ3ឆ្នាំនេះព្រោះវៀតណាមវាលុកលុយច្រើនពេកវារកបទល្មើសច្រើនយើងកម្ពុជាអត់សូវហ៊ានរកនោះហើយលុយវាអត់ដល់ហើយថ្ងៃវាច្បាប់វាតឹងតែងតែច្បាប់ប៉ុន្តែអ្នករកអាអ្នកធ្វើការនោះវាកប៉ៅប្រឈោហើយកាលណាយើងអត់លុយយើងធ្វើម៉េចធ្វើការដូចគេយើងអ្នកក្រខ្សត់ហើយគេអ្នកមានលុយគេលុកលុយទៅគេរកទៅចេះតែបានទៅណាអត់ទេអត់មានហាមឃាត់ទេរបស់នេះគេហាមឃាត់តែក្នុងដីអភិរក្សអភិរក្សដូចថាគេកន្លែងគេទុកត្រីគេចិញ្ចឹមត្រីឲ្យយើងរកដូចថាកន្លែងត្រីពងកូនគេហាមអាត្រង់ណ៎បើថាយើងរកក្រៅវាលចេះអត់អីទេ។
อย่างไรก็ตามการจับปลานั้นแบ่งออกเป็นการจับปลาเพื่อยังชีพของคนพื้นเมือง และการจับปลาของอุตสาหกรรมการประมง ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลกัมพูชาได้ให้สัมปทานการจับปลา แต่ปัจจุบันได้ยกเลิกสัมปทานนั้นไปแล้ว และนอกจากการทำการประมงแล้ว บ้านแพที่ลอยอยู่เหนือน้ำจำนวนหลายร้อยหลังคาเรือนนี้ บางจุดได้แปรสภาพเป็นสถานที่รับแขก โดยมีนักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำเรือล่องลงมาจากชายฝั่ง บ้างก็มากันเป็นหมู่คณะ ตรงมายังหมู่บ้านเพื่อมาเยี่ยมชมวิถีชีวิต ซึ่งก็เป็นรายได้อีกทางของชาวบ้านในพื้นที่ ครับผมชาวประมงที่นี่ก็ยังบอกอีกนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำแล้งทำให้การทำประมงนั้นไม่สามารถทำได้มาก แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงใช้ชีวิตบนผืนน้ำแห่งนี้ต่อไป อภิเดช จันทรภูมิ ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวรายงานจากจังหวัดเสียมราฐประเทศกัมพูชาครับ